ายไปไหนอัน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 เวลา
ทำไมแบบ
16:15 นาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ
มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ยายจินจะพามาชม ในการทำนะคะ งานฝีมือของผู้สูงอายุบ้านศพกร2หมู่ 11 ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมนะคะ คนเยอะแยะ
โอ้ได้ 140นาทีละ140
มี 40 คนนะคะ
มีอยู่ 40 คนค่ะ
กลุ่มนี้เป็นอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นการเตรียมอุปกรณ์ไปสอนนักเรียนที่ตำบลพระธาตุนะคะ
วัสดุ
เตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ
วันนี้เตรียม วัสดุอุปกรณ์ก่อน
มีหลายๆอย่างนะคะ ยายจินก็จะมาทำคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในมือกันเลยนะคะ ว่าแต่ละคนยุกยิกยุกยิกทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเลยนะคะ กลุ่มเป้าหมายเดิมนะคะยายจินจะกลับก่อนนะคะยายจินยกนี้ออกดีกว่า ยายจินจะไปส่องมือเลยนะคะ ดูยายถนอมสี
มือไม่สวยนะ
ป้าหนอมป้าหนอมยกมือแหมรอบอันนี้แหมคลิปหนึ่งป้าหนอม
มือไม่สวยนะ
สวัสดีค่ะ นะยกคำไม้กะสวัสดีคลิปไม้แล้วนะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้านะมีภาคภาษาเหนือด้วย คนต่อไปอาจารย์มนทิวาไอ้มน
สวัสดีค่ะ
บอกจื่อตัวนามสกุลตัว เพียผลติดต่อ
เดียวกันนี่นั่นแหละ
ปฏิโตเลย
มาติดต่อกลุ่มเดียวนี่แหละมันจะ
อาจารย์ มนทิวา
กลุ่มเนี่ย
นามสกุลอย่างไรมนฟ้าสารนี่เนาะ
ฟ้าสาร
ฟ้าสารมนทิวาฟ้าสารนะคะ เดี๋ยวเราจะส่องถึงมือเลยนะคะ ตอนนี้ยกกล้องถึงหน้าคนเลย ป้าหมูสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
นางมะลิสีปากร้าวค่ะ
จ้าต่อไป อาจารย์ปราณี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางปัน อาจารย์ปานีวงเปงค่ะ
อาจารย์ปราณีวงเป่งนะคะ เสื้อสีเขียวนะคะ
ค่ะ วันนี้วันพุธค่ะ
วันนี้เขียวตองอ่อนไม่ใช่เขียวสะอื้นนะคะ
วันนี้วันพุธค่ะ เราก็เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในมือแต่ละคนเขาทำอะไรกันนะคะ นี่สองคนนี่นะคะ ยูยู นะเปิ่นยูฮูยูฮูนะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ
ทำหูกระเป๋าค่ะ
อันนี้ เราจะถ่ายทอดให้น้องๆนักเรียนนะคะ เพราะว่าเขาทำทิ้งไว้ก็จะสูญหายไปนะคะ มันเป็นงานฝีมือที่ว่าใช้ความ ละเอียดละออนะคะ ยายจินก็มีโอกาสมาบันทึกไว้นะคะ อันนี้ลงใน YouTube นะคะ เพราะว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะได้ชมไปพร้อมๆกัน วันนี้เราดูแบบ คร่าวๆ กันไปก่อนนะคะ เป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์เพื่อให้นักเรียนทั้งหมด 140 คนนะคะ ได้รับผิดชอบในการประกอบงานฝีมือคนละชิ้นงานนะคะ วันนี้เหมือนอาจารย์ทุกคนนี่มาเตรียมแผนนะคะ การสอนนะคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อง่ายในการสอนนักเรียนนะคะ เขาเป็นอาจารย์กันนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่อาจารย์ เราก็ถามเขาไปนะคะ
เดี๋ยวมนต์ก็
เดี๋ยวเราจะส่อง อันนี้เป็นคนเตรียมสายปะนี้อย่างนั้น สาย
กระเป๋าค่ะ
หูกระเป๋า ป้าหมูโน่เตรียมมาอย่างนั้น
กระเป๋าเหมือนกัน
หูกระเป๋านะคะ เตรียมหูกระเป๋า ถ้าเป๋นกำเมืองก็ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่เนาะ ถ้าเป๋นกำไทยยามก็แปลเอาเนาะ ถ้าบ่ฮู้เดี๋ยวจะแปลเอา
แปดแถมสอง
ว่าเฮาใส่กับหยังก็ไปทางใดหมด
อันนั้นเป็นผ้าม่านที่ยายจินมาทำเมื่อวานนะคะ สีชมพูอมม่วงนะคะ เป็นสีพาสเทล ชมพูก็ไม่ใช่ สีม่วงก็ไม่เชิงนะคะ
มาโชว์วันนี้
เป็นสีสะเติกสะเตินนะคะ
ยายหนอมทำงาน
ยายหนอมก็ทำงาน เราส่องมุมนั้นด้วยนะคะ เอ้ย สวยงามเลย
ทำอยู่ในห้องแอร์
ส่องยาย ส่องป้ามนดีกว่า บ่อู้บ่จ๋านั่นน่ะ ว่าแต่เราเนี่ยติ๊กๆ อันนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่ว่า
คนทำงาน
ทำ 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 ทำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่องกระเป๋าด้วยใกล้ๆ โน่นนะคะ เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะ เขาตัดอย่างเดียว เป็นมือเป็นแมงมุมแล้วนะคะ
ยายหนอมทำ
ชาติที่แล้วเป็นแมงมุม ชาตินี้มาตัดอะไร สายยุกยิกยุกยิกนะคะ แมงมุม มนุษย์มือแมงมุมนะคะ
ได้กระเป๋าเส้น ได้กระเป๋าใบหนึ่ง
หนึ่งพวงนี่นะคะ หนึ่งมัดนี่ได้กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ กระเป๋าสีแดงๆ นั่นแหละสวยดีนะ สีเขียวสะอื้นก็สวยดี
มีหลายสี
โทรศัพท์แทน
อันนี้ยายถนอม ศรีสินธุวงศ์นะคะ จื้อเล่นว่าจื้อป้าหนอมนะคะ หลากหลายอาชีพ เขาเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ เป็นคนมีมือ มีฝีมือในการทำงาน มีหมอง มีสมอง
เขาเรียกว่ามือไม่
มือไม่เป็นสุข มือไม่ว่าง
เออ มือบอน
มือจะทำงานอยู่ตลอดนะ ป้าหนอมเขาเป็นคนไม่ค่อยนิ่ง เมื่อก่อนเขาก็ทำอาหารขายนี่ โอ้ อย่างอร่อยนะคะ ทำขนมหวานด้วย
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
สังเกตนะคะ ข้างหลังป้าหนอม ที่ข้างป้าหนอมจะมีกระเป๋าในงานฝีมือเขาทั้งนั้น โอ้ย สวยงาม
งานของเรา
เจ้า เดี๋ยวจะย่างไปทีละมุมไหน
กระทะ
ตรงไปเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะคะ เขามีการทำดอกไม้ด้วยนะคะ ป้าหนอม อุ้ย อันนี้
ดอกไม้นั่นก็
จะช่อดอกไม้ทำเองหมดเลยนะคะ
ขาย
นี่อุปกรณ์
ขายค่ะ ขายหมด
ขายได้ เขาขายหมดเลยนะคะ
ตามสั่งค่ะ เขาจะเอา
จัดไปนะคะ ตามสั่งป้าหนอมสุมาเถอะ
เออ มารวมมันยังบ่มีใบสี
เราจะส่องใกล้ๆ นะคะ
ไปส่องเลยค่ะ
โอ้ย กระเป๋านี่นะคะ สวยงามนะคะ
มันมีอีกเยอะ ไม่ได้ออกมาหรอก มันเยอะมาก มันเยอะจนไม่มีที่วาง
เอ้ย ซูมๆ ไปก่อน
มันเยอะมากๆ
แนวไกล นะคะ เอาตรงนี้ดีกว่างี้ก็ได้เนาะสวยงามดี
เอาเลยเดี๋ยวตรงไหนก็เอาเลยนู่นกระเป๋าแขวนอยู่นู่น
เอานี้อันนี้สมา ร์ทไอ้มอน
ฮัดพูดกับแม่นเนอ
เจอกันแน่ๆแม่กันเจอกันดอกไม้
เดี๋ยวก่อน
เจกันกับแม่นเนอ
เอากระเป๋านี่ก่อน
เจกันใหญ่
กระเป๋านี่สวยงามนะคะเขาขายกันหมดเลยนะคะนี่ที่ทำนี่ขายหมดเลยนะคะ
ขายค่ะมาได้เลย
ออเดอร์เต็มนะคะตอนนี้เดี๋ยวติดราคาค่อยขายใหม่นะคะอุ้ยสีเหลืองลายงูนั่นงูเหลือมนั่น งามไหมงาม เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นนะสุมาแต่ประโมดอกไม้นี่ก็ป้าหนอมทำเองนะคะ
นอกพูดแฮมแน่
นะคะข้างนอกเดี๋ยว
โอ้ยกระเป๋า
ไปดูดอกไม้อายะแรกอายะร้ายแต่
ดอกไม้นี่กับป้าหนอมก็ทำนะคะ
ไม่ได้ออกจากถุงนะ
มุมนี้
กลัวมันไม่สวย
เดี๋ยวยายจินจะถอยไกลๆนะคะ
ไว้มา ถ้ามันก็ไปเอาออกมาถ่ายก็ได้งามปะเท่างามหน่อยจังหวะเขาน่ะ เอาถุงใส่แว่น
อันนี้คือผ้าม่านที่ยายจินมาทำเมื่อวาน ยายจินจะถอยหลังแล้วนะยายปราณี
มันทำคลิปแล้วมันไม่ได้หาดูหน่อย
สุมาแต่ปราณี จะไปถ่ายอย่างป้าหนอมพาไปดูดอกไม้ป้าหนอมข้างนอกกัน
เขาเนี่ยไม่ได้เอาถุงออกในห้างไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะงานฝีมือ
นั่นแน่ฮันแน่ฮันแน่ ถุงหน้าเนี่ยตัวเอาถุงออก
อันนี้ยายถนอมเขาก็ทำเองนะคะ
ดึงถุงออกก่อน
เป็นอย่างไร
ไปทำไม
จะใส่ไหมน่ะ
อีคนให้ดึงให้ออกให้อี
เออได้แม่สวยสวย ไม่ได้เราคนรู้สึกแบบนี้หรอก
นี่บ้านยายถนอมนะคะโอ้ยท้องฟ้าแจ่มใส นะคะ
สวยไหมดูสิฝีมือยายหนอมนะคะ
ฝีมือยายถนอมทำทั้งนั้นนะคะ ใช่ย่อยนะคะป้าหนอมเนี่ยอายุ70ไม่ใช่แก่ธรรมดานะคะ แก่ฝีมือนะคะ
ถ้าวันคลิปต่อไปเดี๋ยวเคยว่ากัน
อันนี้จะบันทึกไว้นะคะว่าป้าหนอมของเรา
ลงตั้งแต่แรกเลยจะได้
มีฝีมือในการทำดอกไม้นะคะนี่
ถ้าเจ๊แม่
อุปกรณ์ของเขานะคะ
เนี่ยคนเดียวมันเหงา
อันนี้เราส่องไปเราจะคนละมุมนะคะ มุมนี้ด้วยนะคะนี่งานฝีมือของป้าหนอมนะคะ ถ่ายมุมไกลๆกันก่อนค่ะ บ้านเขาจะมีดอกไม้สวยงามนะคะนี่บ้านป้าหนอมนะคะอยู่ทางเข้าตชด ร้อยตชด325นะคะ จะจินจะพาไปดูข้างในต่อ
ใครจะมาดูสนามบินเหล็กสิโฆษณาไปกัน
สนามบินเหล็กทำไปแล้วค่ะ
มีแห่งเดียวเหรออ๋อไม่แห่งเดียว
ดูมือยายถนอมดีกว่านะคะกับป้ามนนี่ยิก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 นะคะ กว่าจะทำได้หนึ่งกระเป๋านี่ใช้เวลานะคะ
จบละ
มันมีหลายขั้นตอนนะคะในการทำงานนี่นะคะ
เดี๋ยวทีที่หา มัดแน่
เอาละเอาละ
ที่มองนี่เหลืออีลำก็
เอา
กลุ่มนี้เขาไม่ได้ไปสัมผัสผู้คนภายนอกนะคะวันๆเขาจะนั่งตัดยิกยิกยิกกันนี่นะคะ
ไม่ไปไหนหรอกค่ะกลัวโควิดค่ะ
เขาก็ล็อกตัวเองเก็บตัวเองอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่คะไม่ได้ไปอยู่กลุ่มเสี่ยงกันนะคะ อยู่กันห่างๆนะคะ อันนี้ยายถนอมโอ้ยก้มหน้าก้มตาเนี่ยแท้ละป้าหนอมแงนพอเจ้ามูเจ้าโลกคนของเตอะ
สองสาม
ยูฮูยูฮูป้าหนอมก็ไอ้มนทักทายลูกหลานของโน่ยู
สี่ เจ็ด
ไอ้มน
สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้ายูฮูไอ้มนยกมือหน่อยเนาะ
แปดเก้า
ทักทายชาวโลก
เอ็ดสองสามสี่
มือกับบ่ใครงามก็เลยบ่อยากจะ ดู
Good afternoon นะป้าหนอมว่ะ
แหมมัดหนึ่ง 140
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สองคนนี้ด้วยเสื้อเขียวกับเสื้อฟ้านะคะ vs กันปานี ยูฮูนะเขาละ เป็นห้องประเจว่าแกบ่ได้นะนี่แกนะแกมีฝีมือแกมีคุณภาพ
แกมีคุณภาพนะคะ
สามารถถ่ายทอดให้น้องๆเยาวชนรุ่นหลังไว้พอไว้ทำ เป็นการอนุรักษ์งานฝีมือนะเจ้าตอนนี้นะเจ้า ยายจินก็พากเป็นภาษาเมืองละกำเนี่ย
เอาเมืองไปเลยบ้านเฮามันคนเมืองเนาะ
มันส่องไปทั่วโลกประนอมให้บางคนเขาฟังกำแต่แปลไปเป็นกำเมืองผ่อง
ไปเอาเออ เออ
ถ้าฟังไม่เข้าใจยายจินก็จะแปลเป็นบางครั้งนะคะแต่บางคำของภาษาเหนือก็ฟังเข้าใจง่ายนะคะ เพราะไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรกันนะคะ
สวัสดีเจ้ากับสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าก็แปลว่าสวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยอันยังกันกะ
เนี่ยอย่างกันทำอะไรกัน
ทำอะไรกันนะคะภาษา พื้นเมืองวันละคำนะคะ Translate เมืองฟอร์ไทยนะคะ นี่ยายหนอมโอ้สองประนอมแต่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ ในการผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยายจินก็เป็นมือใหม่หัดทำนะคะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
แหมสองอัน
กลุ่มคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุ อย่างยายหนอม ยายนี้
ยายนี่ยายหนอม
ยาย
ยายมาเลยยายมน
มะลิยาย มนทิวาก็ ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณหมอจิน
ที่ได้มาทำ
ที่มาทำคลิปนี่นะทำคลิปนี่
ยายจิน มาทำคลิป ไล่สด
ไลฟ์สดเฮยายนี่นะเจ้า ก็ บ่ได้คิดนะเนาะว่าจะมีคนมาทำคลิปเฮือนะ
เดี๋ยว
ดีใจมากๆบ่ฮู้จะว่าจะได้แล้วเนาะ
ยายน้อมเป็นดีใจ
ขอบคุณหลายๆนะเจ้า
เหลือ 140
จะถ่ายทอดให้
มากๆฮะ
ระวังดี
ถ่ายทอดให้ชมกันนะคะ ว่าไปป้าน้อม ดีอกดีใจเนาะ
เออก็ดีอกดีใจนะดีอกดีใจที่ได้ออกคลิปนะบ่เคยออกคลิปสักเทื่อนะ
หนึ่ง สอง
บ่เคยเลยเนาะ
เสื้อเปิ่นน่ะเอาละ
วันนี้มี
สอง
มีโอกาสอันดี
คุณหมอจินมีเป็นโอกาสอันดี่มากๆละ
สี
วันนี้บรรยากาศก็ บ่ฮ้อน
บรรยากาศก็เป็นใจ
ห้า
เย็นสบาย
ตัวเนาะ
ฝนป
วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้ก็คือเป็นวันพุธเนาะ
รอย
ก็ผสมผสานไป
เจ็ด
อายุนักแล้วก็อยากให้มันสดใสหน่อยหนึ่ง
อะไร อ พอหัวเปิ้นหั่น
อายุ 70 ละอีกอะ
จะได้บางงอม
ป้าหนอมอายุเท่าใด
จะ 70ละ
70อีเตออ๋อ
ค่ะจะ 70ละ
70เลย
เออตี
ลง
70ไป
70
จ้า
เลย
คิดง่ายไอ้มนต์มันเท่าใดนั่นไอ้
ค่ะง่าย
7เหมือนกัน
มนต์เดี๋ยวนี้
เต้ากัน
ๆเป็นเลข7 เหมือนกันค่ะ
ตายไอ้มนต์ก็ 70ปะทโม
นี่ก็ 7นี่ก็7
ค่ะ มีแต่แม่มาลิ
เท่ากันเท่ากัน
น่ะ
ไอ้หมู60
66
66ค่ะ
66ปานนี้นะ
สวยสวยกระเด้ง
7 อันนี้68 7แล้ว
เต้ากันน่ะสามคนนี่
ก็แม่นี้ก็เต่ากันเนี่ย
67ละเป็นว่าเป็น70นี่บ่67อยู่
จะ70อยู่นี่แล้ว
ฮันแล้ว
7
ก็69เนาะ
เขานั่งที่ท่าสบายกันนะคะ
69 ก็ยังมาถึงเตี้ยค่ะ
เพราะว่าเอาที่มันสบายนะคะ
วันนี้ไม่มีเก้าอี้หรือมีโต๊ะนะ
นั่งกับพื้นมันสบายดีนะคะอุปกรณ์มันเยอะนะคะ
คือ อุปกรณ์มันเยอะ
เขาปวดเมื่อยเขาก็จะเหยียดเท้าเหยียดขากันนะคะ
ถ้าคนเยอะก็จะอยู่ที่ ถ้ายายหนอมอยู่ยายหนอม
ไม่ว่ากัน เอาที่สบายใจนะคะ เอาที่สบายใจเนาะป้าน้อมเนาะ
ถ้าป้าหนอมทำก็จะอยู่ในห้องคนเดียวในห้องคนเดียว นะคะ คือว่ามันก็จะสงบสำหรับยายหนอม
มีสมาธิ
มีสมาธิดี
สมาธิ
นี่นะคะ จะเป็นห้องทำงานของยายหนอมแต่
วันนี้กูเว้ากูม้อยเป็นลาย
วันนี้ มีเพื่อนๆมาเขาก็เลยว่า ออกมาอยู่ห้อง แอร์นี่เถอะ <laughs> เย็นสบายสบายหน่อยหนึ่ง
ป้าน้อมเปิดความในใจ
นะ
อันนี้คลิปที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปอีกนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
จะมีอะไรอีกเยอะแยะนะคะ เพราะว่า
เยอะมาก
ยายเขาเป็นคนมีฝีมือนะคะเนี่ยอย่างก็ป้าน้อมติป้าน้อมบอกกี้เนี่ยอย่างก็
ต่อไปก็จะมีโคมและมีงานฝีมือ
มีโคม งานฝีมือ
มีดอกไม้ดอกไม้ก็คือเป็นดอกไม้ถุงพลาสติกอย่างนี้นะ
ดอกไม้ ที่จริงเขาก็ทำคลิปไว้เรื่อยๆนะป้าหมูเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังเขาได้รู้ว่า
ดอกไม้อันนั้นก็ยังดีตัวไทยไปหันไก่เฮายังบ่ได้เอาลงบ่ได้ ไปสอนก่อนจ้ะแต่ว่าถุงจ้างเอาไปแล้วนะ ผู้สูงอายุถุงจ้างเปิ่นทำไปละสวยสวย เป็นชมรมเลยนะ ของเฮายังบ่มีแต่ในกลุ่มของเฮานี่นะ กลุ่มของเฮามันสกอน
ยายปรานี้ป่นก็ขมักขม้นนับใส่ติ๊กติ๊กอะคำเนี่ยนะ
เปิ่นว่าถ้าเปิ่นมาแล้วเปิ่นต้องมีงานทำอีอ่ะ
นับใส่ติ๊กติ๊กว่านับใส่
นั่นน่ะเปิ่นต้องมาช่วยป้าหนอมเวลานอนเปิ่น
ไปเรื่อยๆนะคะ
จะพอไหมคะเนี่ยคงไม่พอมั้ง
เราก็ส่องกันไปนะคะ
ถ้ามันไม่พอก็จะได้สั่ง
สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอต้องได้ พอสมควรนะคะ ป้าหนอม
สมควรแก่เวลาก็
บ๊ายบายสวัสด
บ๊ายบายสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ีสวัสดีสวัสดีเจ้าไอ้มนเนาะสวัสดีชาวโลก
อันนี้ครบแล้ว 140
สวัสดีค่ะนะป้าหมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้านี่สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมติดตามกด คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปกดไลค์กดแชร์ให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ
แม่มารีก็ฮักกันนี่ ไปอย่างมัน
ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะในคลิปนี้หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินใจไปกับยายจินไม่มากก็น้อยนะคะ
อันก็ พอป้าไปหนอมจะได้ ได้เนี่ยว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับ สว. นี่จะ
เอ้ย มน สวัสดีค่ะ แหมรอบเต๊อะ สวัสดีค่ะ